สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Business Model ไขความลับธุรกิจเติบโต คุณผู้ชมค่ะบริษัท Force Smart Service จำกัดมหาชนนะคะ เป็นผู้ให้บริการตู้เติมเงินโทรศัพท์มือถือในนามของตู้บุญเติม ในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมานะคะ บริษัทได้มีการปรับกลยุทธ์ต่อยอดธุรกิจทำหน้าที่แทนธนาคารพาณิชย์ ให้ตู้บุญเติมนั้นรับฝากถอนแล้วก็โอนในพื้นที่ที่เป็นชุมชนนะคะ ซึ่งก็มีอยู่ 80,000 กว่าชุมชนค่ะ ก็ทำให้บริษัทนั้นมีรายได้ตรงส่วนนี้เติบโตมาล่าสุดในปีนี้บริษัทก็ได้มีการปรับกลยุทธ์เพิ่มเติมนะคะ โดยการมีตู้ที่เป็นตู้อัตโนมัติ แล้วก็ใส่ซอฟต์แวร์ที่เป็นหุ่นยนต์เข้าไปนะคะ เป็นตู้ที่ขายเครื่องดื่ม เป็นการขายน้ำดื่มนะคะ ซึ่งบริษัทบอกว่าการเติบโตนั้นจะเกิดขึ้นในอีก 3 ปีข้างหน้านะคะ เมื่อขยายตู้ได้ถึง 20,000 ตู้ค่ะ เราไปติดตามฟังกลยุทธ์นี้กันค่ะ
เราก็เลยมีการออก Product ที่เป็น vending machine ตัวใหม่ หรือว่าเป็นตู้ขายน้ำชงอัตโนมัติ ซึ่งอันนี้จะเป็นตัวที่เรามองว่านี่คือ S curve ตัวใหม่ ที่ตอบโจทย์นะครับ แล้วก็ ต้องบอกว่าเราก็แทบจะคือมองเหมือนร้านขายน้ำอะครับ แต่เราเอาหุ่นยนต์ไปอยู่ในตู้ นะครับ มันก็จะขายอัตโนมัติ ภายใน 3 ปีเนี่ย เราพยายามจะตั้งให้ได้ 20,000 ตู้ ทั่วประเทศนะครับ 20,000 ตู้ โดยที่ อัตราการเขาเรียกว่าปริมาณการขายเนี่ยนะครับ เราตั้งตัวเลขไว้คร่าวๆว่าประมาณ ตอนแรกเราตั้งไว้ที่ 30 แก้วต่อวันต่อตู้ นะครับ 30 แก้วต่อตู้ต่อวันนะ ราคาประมาณสัก 30 บาทต่อแก้ว นะครับ ณ วันที่เราถึง 20,000 ตู้เนี่ย ยอดขายเราประมาณสัก 7,000 ล้าน จริงๆแล้วทางบริษัท FSMART นะครับหรือที่เรียกกันว่าบุญเติมเนี่ยจริงๆก็เกิดมาตอนปี 51 2551 นะครับ เริ่มดำเนินกิจการปี 52 นะครับพูดง่ายๆก็ เริ่มมาทั้งหมดประมาณสักเกือบ12 ปีละ นะครับ จุดเริ่มต้นเนี่ยเราเริ่มต้นมาจากตู้เขาเรียกว่าตู้เติมเงินมือถือ นะครับ แล้วก็รายได้หลักๆจริงๆก็คือมาจากการเติมเงินมือถือ 90% นะครับเราก็เริ่มพัฒนาการนะครับพัฒนาการจากการที่เราเป็น ผมต้องเรียกอย่างนี้ก่อนเราเป็นตัวกลางเป็นตัวแทนรับชำระเงินนะครับให้กับค่ายมือถือกับ ตัวลูกค้านะครับโดยที่เราให้ความสะดวกสบายนะครับเริ่มต้นจากตู้เติมเงินมือถือนะครับเสร็จแล้วเราก็พัฒนาการตู้นะครับจากเติมเงินมือถือมารับชำระบิลออนไลน์นะครับเสร็จแล้วนะครับเราก็ขยับตัวเอง นะครับโดย เข้าสู่เรื่องของการ เติมเกมนะครับเติมเงินเข้ากระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์นะครับแล้วก็ล่าสุดนะครับเมื่อ3 ปีที่แล้วเนี่ยต้องบอก3 ปีที่แล้วก็เริ่มเข้าสู่เรื่องของการเป็นตัวแทนธนาคารนะครับหรือ banking agent นะครับทำให้ตู้บุญเติมเนี่ยที่เดิมเติมเงินมือถือเนี่ยสามารถที่จะทำธุรกรรม ฝากเงินได้นะครับโอนเงินได้ นะครับแล้วก็ล่าสุดจนถึงปัจจุบันนะครับเราก็มีเรื่องของการเข้าไปในธุรกิจที่เรียกว่าตู้ vending machine นะครับเราก็เลยมีการขยาย ธุรกิจใหม่ๆเข้าไปในอุตสาหกรรมใหม่ๆ เพิ่มขึ้นมานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ
อืม
เราเข้าไปในกลุ่มของตัวธุรกิจที่เป็นแบงค์นะครับเราเห็นว่าตลาดมันใหญ่ นะครับ mass นะครับแล้วก็ฐานลูกค้าที่เรามีอยู่เนี่ยฐานลูกค้าเราเป็นระดับ mass เลย ต้องบอกว่าครึ่งหนึ่งของประเทศที่เป็นฐานของเราเนี่ยมี20-30 ล้านคนเนี่ยเราสามารถต่อยอดได้ใน อุตสาหกรรมที่เป็นแบงค์นะครับเลยเริ่มจาก3 ปีที่แล้วเราเข้ามาสู่เรื่องของตัวเป็นตัวแทนธนาคารก่อน นะครับก็ไล่มาแต่ละแบงค์แต่ละแบงค์แต่ละแบงค์จนถึงปัจจุบันเรามี6แบงค์ นะครับแต่เราแค่เป็นตัวแทนธนาคารเฉพาะเรื่องของฝากเงินโอนเงินเท่านั้นก่อน
อืม
นะครับซึ่งเดี๋ยวปีนี้เนี่ยเราจะมีขยายทำอย่างอื่นช่วยแบงค์ในการทำอย่างอื่นอีกมากมายนะครับแค่เราเป็นตัวแทนธนาคารอย่างเดียวฝากเงินอย่างเดียวเนี่ยยอดรายได้กำไรเราก็โตขึ้นมาเยอะแล้ว
อืม อืม
นะครับแล้วก็เราก็เริ่มมองว่าเฮ้ย สองอุตสาหกรรมน่าจะยังไม่พอ นะครับเราน่าจะมีอีกสักหนึ่งอุตสาหกรรมนะครับเราเลยมองเรื่องของ vending machine นะครับหรือตู้ขายสินค้าหรือตู้ขายน้ำอัตโนมัติเราก็เอาโมเดลของญี่ปุ่นมานะครับได้เห็นตู้ vending machine ในญี่ปุ่นเนี่ย มีเป็นล้านเครื่องเลยนะครับแต่ตู้เขาจะเป็น ส่วนใหญ่จะเป็นอนาล็อกก็คือเอากระป๋องมาโชว์หน้าตู้แล้วก็กดแล้วก็ใช้เงินสด นะครับเราก็แปลงให้มันเป็นแบบดิจิตอลหน่อยนะครับเป็นจอทีวีทัชสกรีนเอาระบบ payment เข้าไประบบ e-payment เข้าไปนะครับก็ทำมาอยู่ 2-3 ปีซึ่งเรามองว่า มันใช้เงินลงทุนสูงกำไรมันบางมากนะครับค่อนข้างเหนื่อย
อืม
นะครับแล้วก็พอปีที่แล้ว เราก็เริ่มมาดูแล้วว่าเฮ้ยถ้าไปแบบนี้มันคงตัวหนักมากนะครับแล้วก็เหนื่อยมากนะครับเราก็เลยมีการออก
อืม
Product ที่เป็น vending machine ตัวใหม่ หรือว่าเป็นตู้ขายน้ำชงอัตโนมัติ
อืม
ซึ่งอันนี้จะเป็นตัวที่เรามองว่านี่คือ S-curve ตัวใหม่ ที่ตอบโจทย์นะครับแล้วก็ ต้องบอกว่าเราก็แทบจะคือมองเหมือนร้านขายน้ำครับแต่เราเอาหุ่นยนต์ไปอยู่ในตู้ นะครับมันก็จะขายอัตโนมัติ คือเราก็มีการทำเรื่องของตัว ประมาณการตัวเลขกันเอาไว้
อืม
นะครับว่าภายใน3ปีเนี่ยเราพยายามจะตั้งให้ได้ 20,000 ตู้ ทั่วประเทศนะครับ
ค่ะ
20,000 ตู้โดยที่ อัตราการเขาเรียกว่าปริมาณการขายเนี่ยนะครับเราตั้งตัวเลขไว้คร่าวๆว่าประมาณตอนแรกเราตั้งไว้ที่30แก้วต่อวันต่อตู้ นะครับโดยที่แก้วหนึ่งประมาณสัก30 บาทโดยเฉลี่ย นะครับแล้วก็ที่ผมบอกไปทั้งหมดเนี่ยเรามี100กว่าเมนูนะครับ ซึ่งเหมือนร้านขายน้ำใหญ่ๆดีๆนี่เองนะครับที่100กว่าเมนู มีตั้งแต่เมนูที่เป็นสารพัดกาแฟสารพัดชาสารพัดโกโก้ชานมนะครับสารพัดน้ำอัดลมนะครับน้ำผลไม้น้ำที่ผสมโซดานะครับเรามีกันได้ 6-7 หมวด นะครับแล้วก็เรามีตั้งตัวเลขว่า 20,000 ตู้ใน3ปีนะครับ30แก้วต่อตู้ต่อวันนะราคาประมาณสัก30 บาทต่อแก้ว นะครับณวันที่เราถึง 20,000 ตู้เนี่ยยอดขายเราประมาณสัก 7,000 ล้านคู่แข่ง ผมว่าค่อนข้างยากเพราะเขาต้องมีครบนะครับหนึ่งอันแรกคือเรื่องของเงินทุนก่อนนะครับเงินทุนเนี่ยโอ้ตู้ละ 2-3 แสนเนี่ย ผมถ้า 10,000 ตู้มันก็ 3,000 ล้าน 20,000 ตู้มันก็ 5,000 ล้านนะครับหนึ่งก็ต้องเป็นรายใหญ่ที่จะลงมาทำเพราะต้องใช้เงินเยอะนะครับสองเนี่ยต้องบอกเรื่องเทคโนโลยีนะครับเนื่องจากว่าเราดีไซน์เองผลิตเองนะครับแล้วเป็นเทคโนโลยีที่ตอนนี้เป็นเจ้าแรกของโลกกับการที่จะมาแกะหรือว่าให้คนทำหรือไม่มีโรงงานเองหรือมีทีมวิจัยเองเนี่ยผมว่าการปรับตัวการปรับจูนเนี่ยต้องบอกโอ้โหกลไกมันเยอะแยะมากมายเลย
อืม
ผมว่าใช้เวลาและแก้ปัญหานี่เหนื่อยเลย
อืม
นะครับ
อืม
อันที่สองเนี่ยอันที่สามเนี่ยเรื่องของการ service ดูแลตู้ต้องบอกว่าอันนี้ไม่ง่ายเลย แล้วเราใช้ประสบการณ์ในการดูแลตู้บุญเติมที่มันเป็นเหมือนหุ่นยนต์เนี่ยเราดูแลมา12ปีเรามีโน้ตฮาวเรามีซอฟต์แวร์ในการจัดการเรามีการจูนมาตลอด นะครับนี่ยังไม่รวมเรื่องของตัวลูกค้าต่างๆผมว่าแค่3เรื่องนี้คนที่จะเข้ามานี่เหนื่อยละ ผมว่าตอนนี้เริ่มชัดขึ้นแล้วอย่างเดือนที่แล้วเนี่ย
ค่ะ
เราเพิ่ม50ตู้เลย นะครับเดือนนี้เนี่ยเราเพิ่มอีก100ตู้ นะครับสิ้นปีผมว่าเห็นชัดเลยว่าเราแตะระดับพันตู้เรียบร้อยละ แปลว่าเฮ้ยมันไปต่อได้นะครับที่เราบอกว่าเราแตะเดือนนี้เราแตะ100ตู้แล้วเนี่ยสิ่งที่เราคาดหวังว่า30แก้วต่อตู้ต่อวัน
อืม
ตอนนี้มัน50แก้วต่อตู้ต่อวัน
อือฮึ
แปลว่ามันยังอยู่ในแนวที่ตามแผนหรือมากกว่าแผนที่เรามองไว้ นะครับอย่างที่ผมเรียนพี่นาวว่าตอนนี้ถ้าเอเวอเรสต์50แก้วต่อตู้ต่อวันเนี่ยเหลือบรรทัดสุดท้ายคือตู้ละหมื่น หมายความว่าเดือนนี้เนี่ย100ตู้ผมกำไรเดือนนี้ละล้านหนึ่ง
อืม ค่ะ
100ตู้กำไรละต่อเดือนล้านหนึ่งแปลว่าพันตู้กำไรเดือนธันวาผมจะมีกำไรเกือบ10ล้านปัจจุบันเดือนที่แล้วเกิดขึ้นจริงแล้วครับ
โอเคค่ะ
จากจุดแข็งที่เรามีนะครับจากลูกค้า20ล้านคนเนี่ยต้องบอกว่าตลอด10ปีเราเห็นพฤติกรรมเขาหมดเลย นะครับเราก็เลยมองว่าการที่เราจะลุก โดยการที่เป็นรายได้ที่ไม่เกาะกับตู้แล้ว นะครับเราเอา Data มาใช้นะครับเราก็เลยมีคุยกับ partner นะครับต้องบอกจุดแข็งอีกอย่างหนึ่งคือเรามี partner ที่น่ารัก เรามี partner ที่แข็งแรงที่เป็นเจ้าแห่งเทคโนโลยีไม่นะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มค่ายมือถือไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม บริษัทที่ขายมือถือไม่ว่าจะเป็นกลุ่มแบงก์พวกนี้เทคโนโลยีต่างๆเขามีหมดแล้ว นะครับเรามี Data เรามีฐานลูกค้าเรามีจุดที่จะคุยกับลูกค้าแสนกว่าจุด นะครับก็เลยลองมาทำโมเดลดูว่าถ้าเราจะขายสินค้าแบบผ่อนชำระเนี่ย ด้วย business model ก็คือเราเป็นตัวแทนขายเนี่ยเราก็ได้กำไรจากการขายส่วนหนึ่ง
อืม
นะครับและ2เนี่ยเราก็มีดอกเบี้ยจากเงินผ่อนอีกส่วนหนึ่ง
คล้ายๆซิงเกยค่ะ
เราน่าจะไปด้วยนะ ครับคล้ายๆนะคล้ายๆนะครับแต่ของเราอาจจะเป็นเรื่องของการเอาข้อมูลมาวิเคราะห์เอา
คล้ายๆซิงเกย อืม
Big Data มาวิเคราะห์เพื่อดูว่าลูกค้าคนไหนเหมาะกับสินค้าประเภทไหน นะครับแล้วก็เรื่องของการผ่อนก็มาผ่อนที่ตู้เราได้คือปัจจุบันเนี่ยผมมองว่าเป็นการคาดการณ์นะครับคาดการณ์ว่าปัจจุบันผมมีกำไรอยู่ยอดขายประมาณสักเกือบ
อืม
3,000 ล้านนะครับแล้วก็กำไรปีที่แล้วอยู่ประมาณสักเกือบ460 470นะครับเรามองว่า3ปีข้างหน้าหรือ4ปีข้างหน้าเนี่ยผมเชื่อว่าเราน่าจะโตได้เท่าตัว
อืม
นะครับเราน่าจะโตได้เท่าตัวนะครับถ้าทุกอย่างเนี่ยเข้าตามแผนหมดนะครับอย่างตัวธุรกิจที่ตัวธุรกิจที่เป็นการเงินครบวงจรเรื่องของตู้
ค่ะ
ATM เนี่ยเข้าเป้าเป๊ะเป๊ะเป๊ะเนี่ย ผมว่าอันนี้โตเท่าตัวนะครับหรือไม่ธุรกิจที่เป็น
อืม
vending machine เป็นตู้เต่าบิน เป็นคาเฟ่อัตโนมัติก็ตามแผนเลย3ปี 20,000 ตู้ผมว่าอันนี้ก็เพิ่มแบบก้าวกระโดดเลยจากศูนย์ นะครับผมเลยมองว่าไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
รายได้หรือกำไรเรามีสิทธิ์ 3-4 ปีน่าจะโตได้เท่าตัว นะครับสัดส่วนเนี่ยต้องบอกว่าจากเดิมเนี่ย3ธุรกิจนี้เนี่ยปีที่แล้วมัน60 40แล้วก็ 1% นะครับเพราะว่าต่อปีเราเพิ่งเริ่มนะครับผมเชื่อว่า
ค่ะ
30 ปีข้างหน้าสัดส่วนมันจะอาจจะเป็นแบบ15 50แล้วก็35
อืม
นะครับซึ่งไอตัวที่เป็นธุรกรรมการเงินครบวงจรมันจะโตไปเรื่อยๆเพราะว่าสิ่งที่ผมเล่าให้พี่นาวฟังเราแค่ตัวแทนธนาคารก็โตเยอะละยังไม่ได้รวมเรื่องของตัวธุรกิจสินเชื่อเข้าไป
ค่ะ อืม
เรื่องของธุรกิจขายสินค้าเงินผ่อนเข้าไป ผมว่าอันนั้นก็เป็นอีกก้อนหนึ่งที่เราสามารถที่จะผลักดันขึ้นไปได้ นะครับส่วน
อืม
vending machine เนี่ยผมว่ามันไม่ได้จบแค่เต่าบินอย่างเดียวเดี๋ยวอนาคตมันอาจจะมี
ค่ะ
product ออกมาเยอะแยะมากมาย
การใช้เทคโนโลยีเข้ามาพัฒนาในเรื่องของแพลตฟอร์มการขายกูรูทั้งสองท่านนั้นจะวิเคราะห์และประเมินมูลค่าหุ้นอย่างไรช่วงหน้ากลับมาติดตามค่ะ กลับเข้ามาช่วงนี้นะคะ เรามาวิเคราะห์โมเดลธุรกิจของบริษัท Force Smart Service จำกัดมหาชนนะคะ หรือว่ารู้จักกันอย่างดีนะคะ ในนามของตู้เติมเงิน อันนี้เป็นแบรนด์ของเขานะที่รู้จักกันโดยทั่วนะคะสำหรับโมเดลธุรกิจของเขาน่าสนใจอย่างไรนะคะ ในภาวะที่การกระจายเรื่องของตู้เติมเงินนั้น อาจจะเริ่มสู่ภาวะที่ขยายออกไปได้ค่อนข้างจะชะลอตัวแล้วนะคะ วันนี้ค่ะ ดรนิเวศ เหมวชิระวรากรนักลงทุนหุ้นคุณค่า และดรวิสิตองค์พิพัฒนกุลนักวิเคราะห์หุ้นคุณภาพพร้อมจะวิเคราะห์โมเดลธุรกิจของบริษัท Force Smart ให้เราฟังกันแล้วค่ะ สวัสดีทั้งสองท่านค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ เช่นเคยนะคะ ขออนุญาตเริ่มที่คุณวิสิตเลยแล้วกันนะคะ คุณวิสิตค่ะถ้าจะมองในเรื่องของแบรนด์เขาค่อนข้างชัดเจนเลยนะคะสำหรับตู้เติมเงินบุญเติมเนี่ยนะคะ แต่ทีนี้โมเดลธุรกิจของบริษัท Force Smart เนี่ยคุณวิสิตมองยังไงคะกับสภาพปัจจุบันที่สภาพแวดล้อม Ecosystem เนี่ยค่อนข้างจะเปลี่ยนไปเยอะ แล้วก็พฤติกรรมของลูกค้าก็เปลี่ยนไปเยอะเช่นเดียวกันค่ะ
ครับFSMART หรือตู้บุญเติมเนี่ยทำธุรกิจอะไรบ้างนะครับ
ค่ะ
อันที่หนึ่งเนี่ยเขาทำเรื่องเกี่ยวกับโอนเงินด้วยวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์นะครับการโอนเงินเนี่ยก็คือประมาณ 33% ของรายได้เขานะครับอันที่สองเนี่ยบริการเติมเงินในโทรศัพท์มือถือหรือเรียกว่า Prepaid นะครับ
ค่ะ
ประมาณ 14% นะครับอันที่3คือ e-wallet เนี่ยนะครับประมาณ 16% พูดง่ายคือเติมเงิน transfer เงินต่างๆเนี่ยนะครับฉะนั้นเนี่ยถ้าศึกษาเรื่องของ ตัวตู้บุญเติมหรือ FSMART เนี่ยจะต้องอันที่1ภาพ macro ของ การโอนเงินของประเทศนะครับอันที่2เนี่ยเรื่องของบัตร Prepaid นะครับของค่ายมือถือต่างๆนะครับ อันนี้มาดูก่อนนะครับว่าตัว FSMART เนี่ยวิธีการทำเงินทำรายได้เขาเป็นยังไงนะครับปกติตู้บุญเติมเนี่ยถ้าเราไปเนี่ยเราก็จะมีในนั้นก็จะมีแพลตฟอร์มของห้างร้านต่างๆเนี่ยครับ ห้างร้านต่างๆนี่ถือเป็น partner ของตู้บุญเติมนะครับซึ่งในนั้นเนี่ยก็คือมีทั้งหมดเนี่ยประมาณ 67 partner นะครับซึ่งมีอะไรบ้างอาทิเช่นพวกธนาคารนะครับหรือ เป็นพวกเกี่ยวกับบริษัทประกันภัยนะครับประกันชีวิตประกันภัยต่างๆเนี่ยนะครับ ฉะนั้นเนี่ย67 partner เนี่ยอยู่ในตู้บุญเติมซึ่งถ้าเมื่อไหร่ก็ตามมีธุรกรรมที่เกิดขึ้นนะครับ บริษัท FSMART หรือตู้บุญเติมเนี่ยก็จะได้คอมมิชชั่นนะครับหรือกรณีที่ว่าลูกค้ามาทำธุรกรรมนะครับกับ67 partner นี้ในตู้บุญเติมนะครับ ทางตู้บุญเติมก็ได้เรียกว่าค่า fee ค่าธรรมเนียม ฉะนั้นคือรายได้จะมาจาก2ทางนะครับ ฉะนั้นเนี่ยการวิเคราะห์เนี่ยต้องดูทั้ง2อย่างนะครับ 1. ผู้ใช้มีการเติบโตไหมนะครับ ปกติเนี่ยนะครับเรื่องเกี่ยวกับการโอนเงินในประเทศเนี่ยนะครับถ้าดูจากประชากรทั้งหมด 70 ล้านคนเนี่ยนะครับประมาณสัก 15 ล้านคนนะครับ 15-20 ล้านคนเนี่ยนะครับ15-20 ล้านคนเนี่ยจะเป็นเรื่องของตัว cashless society นะครับก็คือว่ากลุ่มนี้จะเป็นลักษณะที่ว่าโอนเงินผ่าน mobile banking นะครับมีรายได้สูงมีการออมสูงนะครับแล้วจะไม่ใช้ตู้บุญเติมนะครับส่วนใหญ่ใช้ mobile banking นะครับส่วนที่เหลือเนี่ยประมาณสัก 50 ล้านคนเนี่ยนะครับรวมทั้งเรื่องของ คนต่างประเทศที่ทำงานในประเทศนะครับพูดง่ายๆคือประเทศเพื่อนบ้านที่อยู่ในประเทศเรานะครับต่างๆเนี่ยนะครับส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่ทำธุรกรรมผ่าน mobile banking นะครับฉะนั้นกลุ่มนี้เนี่ยยังคงใช้ cash society นะครับใช้เงินสดในการหมุนอยู่นะครับฉะนั้นนั่นคือเหตุผลว่าทำไมตู้บุญเติมเนี่ยจะมี position นะครับจะมีตำแหน่งการตลาดเนี่ยในกลุ่มที่เรียกว่าใช้เงินสดอยู่นะครับก็คือกลุ่มประมาณสัก 45-50 ล้านคนนะครับที่ยังใช้เงินสดอยู่นะครับ ถัดมาเนี่ยเรามาดูเรื่องของธุรกิจนะครับของเรื่องเกี่ยวกับการเติมเงินมือถือนะครับตอนนี้ ตลาดของมือถือแล้ว prepaid นะครับ prepaid มือถือเนี่ยนะครับประมาณ 26,000 ล้าน 26,000 ล้านบาทนะครับ ก็คือว่า ประมาณ 80% เนี่ยคนส่วนใหญ่ prepaid หมายถึงว่าเติมเงินมือถือเนี่ยผ่าน mobile เหมือนกันนะครับก็เรียกว่าผ่าน mobile banking นะครับส่วน 20% เนี่ยผ่าน kiosk นะครับฉะนั้นเนี่ยตู้บุญเติมเนี่ยก็อยู่ใน 20% ที่ของตัว 26,000 ล้านนะครับของตลาดธุรกรรมของ prepaid นะครับ ฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือ Market Share ของตู้บุญเติมเนี่ยในตลาด prepaid เนี่ยอยู่มา 45% นะครับ ในของ kiosk เนี่ยนะครับฉะนั้นจะสังเกตนะครับว่าตู้บุญเติมเนี่ยก็จะมีตำแหน่งที่เขาอยู่นะครับอันที่1ก็คือตำแหน่งที่เรียกว่าเป็นสังคมที่ใช้เงินสดอยู่นะครับ2ก็คือว่าการเติม prepaid ผ่าน kiosk ต่างๆนะครับถ้าดูนะครับว่าปัจจุบันเนี่ยตู้บุญเติมเนี่ยมีทั้งหมด 130,000 ตู้นะครับ
อือฮึ
อยู่ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ย 30% นะครับ
โอเคค่ะนั้นเดี๋ยวกลับมาวิเคราะห์นะคะว่าแล้วเราจะประเมินมูลค่าหุ้น FSMART อย่างไรนะคะอาจารย์นิเวศล่ะคะอาจารย์มอง FSMART ยังไงบ้างคะ
สิ่งหนึ่งที่เขายังได้กำไรดีอยู่ ก็น่าจะเป็นเรื่องของการ เขาเหมือนกับว่ารับไอ้เขาเรียกว่า airtime เนี่ยนะไอ้พวกมือถือที่เขาซื้อแบบ ไม่รู้100 บาท อาจจะต่ำกว่า100 บาทด้วยผมไม่รู้นะไม่ได้เคยใช้กับ50 บาทกี่สิบบาท คือไปซื้อได้ซื้อ airtime ใช่ไหมซื้อ airtime เขามีเงินแค่นี้เขาก็ใช้แค่นี้ ใช่ไหมซื้อตรงนี้ FSMART อาจจะเหมือนกับว่ารับมาใหญ่เลย ก้อนใหญ่แล้วก็ขาย50 บาท 20 บาท 30 บาท ใช่ไหมแต่ขาย 50 บาท แต่คิดค่าบริการ 10 บาท คนเขาก็ต้องยอมแต่เพราะว่า50 บาทเขาไม่รู้จะซื้อที่ไหนอะไรเงี้ยผม แม้กระทั่งเข้าใจว่าอย่างร้านสะดวกซื้อเขาก็ ไม่ได้ขายต่ำขนาดนั้นนะบางที30-40 บาท20 บาทเขา อาจจะไม่ขายไงไม่ได้คุ้มก็คนมาคีแต่ว่าอันนี้เขาทำได้เลย เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็น cash cow ที่ก็ยังมีอยู่ นานอาจจะนานกว่าอย่างอื่น เนี่ยมันไม่เกี่ยวกับเรื่องโอนไม่โอนละเกี่ยวกับเรื่องว่าคุณจะซื้อ airtime ทีละ20-30 บาท คุณจะซื้อที่ไหนล่ะมันไม่มีใครให้บริการตรงนี้อะไรอย่างนี้ไง นี่เป็นตัวอย่างนะครับ
ค่ะคุณวิสิตล่ะคะคุณวิสิตมองไงคะกับการที่ทางบริษัทเขากำลังจะไปที่มันเหมือนเป็นสินค้าอุปโภคบริโภคแล้วนะคะออกจากเรื่องของ ด้านของการเงินออกมาสู่เรื่องของขายสินค้าละ เรื่องของเนี่ยค่ะมีตู้กดกาแฟอัตโนมัติเต่าบินเนี่ยค่ะ
คือ ครับ ครับอย่างที่เรียนนะครับบริษัทต้องหา S curve ใหม่ๆนะครับเพราะว่าที่ผ่านมายอดขายและกำไรถดถอยลงนะครับสิ่งที่บริษัทยังมีอยู่เนี่ยยังดีอยู่เนี่ยนะครับถ้าดูตัวเลขทางการเงินเนี่ยนะครับก็คือจะสังเกตนะครับว่าตัวกำไรขั้นต้นของเขาเนี่ยอยู่มาสัก
ค่ะ
19% นะครับแต่ EBITDA margin เนี่ยอยู่มา 38% นะครับหมายความว่าไอ้ตัว ส่วนค่าเสื่อมราคาเนี่ย
อือฮึ
ก็จะกินเข้าไปในส่วนที่กำไรขั้นต้นของเขานะครับ ดูแง่ของ valuation ต่างๆเนี่ยนะครับอัตรากำไรสุทธิเนี่ยอยู่ประมาณ 14% นะครับสิ่งที่สำคัญก็คืออย่างนี้นะครับว่า ตัว บริษัทเนี่ย PE 18 เท่านะครับ บริษัทตระหนักถึงความถดถอยของธุรกิจปัจจุบันนะครับจึงต้องพยายามหาน่านน้ำใหม่นะครับก็คือเกี่ยวกับ คาเฟ่กาแฟ 24 ชั่วโมงต่างๆเนี่ยนะครับซึ่งตรงนี้ต้องรอการพิสูจน์นะครับเพื่อที่จะเติมในส่วนที่ธุรกิจปัจจุบันที่กำลังถดถอยนะครับ
ค่ะ
PE ปัจจุบัน 18 เท่าเนี่ยก็ถือว่าไม่แพงนะครับฉะนั้นเนี่ยกลายเป็นว่าคือนักลงทุนที่สนใจเนี่ยอาจจะต้อง 1 ติดตามธุรกิจใหม่ของเขาว่าจะได้ความนิยมขนาดไหนนะครับอันที่2เนี่ยสามารถชะลอนะครับหรือเติมในส่วนที่ธุรกิจปัจจุบันกำลังถดถอยได้หรือไม่นะครับอันที่3เนี่ยอาจจะต้องมี margin of safety นะครับในการที่ว่าในลงทุนธุรกิจที่อาจจะ มีความในการถดถอยในธุรกิจปัจจุบันครับเข้าใจว่าบริษัทเนี่ยก็มีแผนที่จะทำนะครับ เข้าใจว่ามีจำนวนตู้เนี่ย
ค่ะ
ออกมาแล้วนะครับผมเชื่อว่าตัวเลขไตรมาส2และ3เนี่ยนะครับเราก็เห็นนะครับว่า ความคืบหน้าความก้าวหน้าของธุรกิจใหม่เป็นยังไงนะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ยเราจะประเมินอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า
อือฮึ
จะผลตอบรับยังไงนะครับ
ค่ะอาจารย์นิเวศค่ะถ้านักลงทุนเนี่ยเขา ก็ดูคุณวิสิตบอกว่าโอ้โห 38% ROE ก็ถือว่าค่อนข้างดีเลยนะคะอาจารย์คะแล้วก็ปันผลก็ดีเหมือนกันนะคะทีนี้ถ้านักลงทุนเนี่ยเขาอยากจะลงทุนหุ้น FSMART เนี่ยเขาควรจะพิจารณาจากปัจจัยอะไรบ้างคะอาจารย์คะ
PE ratio เนี่ยซึ่งเป็นตัววัดว่า valuation เป็นยังไงเนี่ยนะ3 ปีที่ผ่านมาเนี่ย เหลือ8 เท่าถึง10 เท่านะ ซึ่งก็ดูเหมาะสมเพราะว่ามันกำลัง decline เป็น cash cow เนี่ยตอนเนี้ย cash cow ที่กำลัง decline นะ แต่ว่าอยู่ๆก็ ต้นปีเนี่ย year to date เนี่ยตั้งแต่ต้นปีมาเนี่ยราคาหุ้นปรับตัวขึ้นไป60 กว่าเปอร์เซ็นต์โอ้โห นะ เป็น market cap 8,800 ล้าน ใช่ไหมกลายเป็น PE 16 เท่า แล้วจริงๆตัวเนี่ย พูดถึงนะ ปันผลตั้ง 9% นะ3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเป็น cash cow นะปันผลดีมากเพราะเขาได้ คือได้เงินมาแบบ ไม่ต้องลงทุนอะไรมากนะเครื่องมันก็ไม่แพงอะไรใช่ไหมเก็บไปเก็บไป แล้วบริษัทนี้ก็กำไรดีนะเพราะว่าอย่างที่ว่าเนี่ยมันก็ โอนเงินมันก็ต้นทุนไม่มีอะไรเนี่ยใช่ไหมใช้เครื่องอ่ะปุ๊บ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  ใช่ไหมมันก็ ชาร์จได้ โดยเฉพาะ คนรายได้น้อยนี่นะใช่ไหม เม็ดเงินน้อยๆเนี่ย margin มันสูงอ่ะ คุณไปกู้เงินเนี่ย100 บาทเนี่ยนะ100 บาทมันน้อยมากนะไม่มีคนให้กู้นะแต่ถ้าคุณไปให้กู้เนี่ยเขาบอกเลยดอกเบี้ยเนี่ย นะเดือนละ10 บาทเอง เขาก็ให้นะเขาก็ยอมถ้าเดือนละ10 บาทนี่เขาบอกโอเคเลยนะวันนี้ขอมา100ก่อน ครบเดือนจ่ายให้10 บาท ใช่ไหมคือ110แต่ไอ้นี่คือปีละ100 กว่าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมหากินกับรายย่อยเล็กจริงๆเนี่ยเป็นเหมือนกับเป็นนิชบางอย่าง มีกำไรเยอะมีกำไรเยอะ
ค่ะครั้งหนึ่งก็ถือว่าเป็นจุดแข็งที่สำคัญของเขานะคะเพราะว่าเป็นผู้นำในเรื่องของตู้เติมเงินนะคะแล้วก็เติมเงินผ่านที่โอนเข้าโอนออกในเรื่องของการเติมเงินโทรศัพท์ด้วยแต่ตอนนี้กำลังกลายเป็นสิ่งที่ท้าทายสำหรับผู้บริหารนะคะว่าจุดที่เคยเป็นจุดแข็งนั้นจะมีอะไรมาเสริมให้เขานั้นแข็งแรงได้ต่อเนื่องหรือเปล่านะคะซึ่งคุณนิสิตก็มองโมเดลธุรกิจใหม่นะคะที่จะสร้าง New S Curve ใหม่ให้กับเขาโดยเฉพาะเรื่องของตู้กดกาแฟนะคะอันนี้ต้องติดตามดูค่ะว่าจะสามารถสร้างการเติบโตได้ในระยะยาวหรือไม่แต่อาจารย์มองว่าถ้าในระยะยาวนั้นก็อาจจะต้องตระหนักกันนิดนึงนะคะในเรื่องอุตสาหกรรมที่อิ่มตัวแล้วนะคะแล้วก็กำลังดีคลายลงนะคะ วันนี้ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะดร.นิเวศแล้วก็ขอบพระคุณดร.วิสิตด้วยนะคะที่มาวิเคราะห์โมเดลธุรกิจของ Force Smart Service จำกัดมหาชนมาให้เราฟังกันขอบพระคุณมากค่ะ คุณผู้ชมค่ะก็สำหรับรายการ Business Model นะคะติดตามเราได้ทุกวันพุธนะคะ 10:30 น.ค่ะจะสามารถเป็นเข็มทิศนะคะในการวิเคราะห์โมเดลธุรกิจจุดอ่อนจุดแข็งนะคะแล้วก็แนวการเติบโตของธุรกิจนะคะซึ่งจะทำให้คุณผู้ชมนั้นสามารถเลือกหุ้นคุณภาพได้อย่างเหมาะสมกับราคาที่ลงทุนนะคะวันนี้ดิฉันเนาวรัตน์ เจริญพินลาไปแล้วนะคะเราพบกันใหม่วันพุธหน้าสวัสดีค่ะ